เคยกินบ่พี่น้อง มันนะ ป้ากินก่อน หมากอินทผลัมน้อยพี่น้อง นะบัดนี้นะ นี่ นี่ เจอแล้วพี่น้องนี่ ดอกหนึ่ง ดอกแรกแหกหมานเด้อพี่น้อง ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว เอ้ย โอ้โห สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวในสิพาไปหาดอกกระเจียวอยู่โคกเด้อจ้าพี่น้อง หลานสาวเป็นคนจับกล้องเด้อจ้าพี่น้อง ไปชมกันเลย ไป มา
ตลาดน้อย
ตลาดน้อยมาขายนี่ เป็นตาได้อยู่บ่ ดอกกระเจียวอยู่โคก ขนาดตลาดน้อยก็ <laughs> ตลาดเมื่อกี้นี่ไม่จัก พี่น้อง โคก <coughs> หมากเพิ่นว่าร้านนี้ มันตูมเด้อนี่ แม่นบ่ ปิดก่อน โคกพี่น้อง นี่หลานสาว มา ค่ะ ดึงออกเป็นนั่นเลย มานะ เจอแล้วพี่น้องนี่ ดอกหนึ่ง ดอกแรกแหกหมาน มันมัน เจอละ
ดอกกระเจียวแดง พาขุดเอา
เสียมก็ไม่ได้เอามาแต่เฮือน คักนั่น แกะบ่ สองดอก หาอีก สองดอกเลย ปิด ปิดนะ ปิด ปิด เออ อ่ะ จับกล้องไปทางนั้นเหรอ นี่ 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 ดึงเอาละ ไม่ใช่หรอกค่ะ เอ้ย ดอกใหญ่แท้เด้อเนี่ย เดี๋ยว
น่ะ มันอยู่
มันเห็นได้ ดึงเอานะ เห็นไหม เอ้ย แมว แมว น่ะ เห็นไหมล่ะ นี่ ถ่ายต่ำๆนะ ขุดเอาแล้วตัวนี้ ลำบากเธอได้เชมก็ไม่มี เออ ไม่ได้มาแต่เฮิน อย่าเอามาปูเด้ ดอกกระเจียวนี่
ปุได้ติ
ได้แหละ เป็นเพราะไม่ได้เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปหา ปูได้แล้วล่ะ ได้4-5 ดอกแล้วได้ดึง
ไปแต่เอาหอดนะ
มันบ่อย นี่ ไปกับลานสาวมานอยู่ได้ปะเอาเลยละเอ็นเมื่อกี้นี้
นี่เหรอ
พูดเหรอ ไปมา เดี๋ยว มาเลยล่ะ
น่ะ น่ะดอกดำๆ
เราคุดกันนี่ปลาท้าย อ่ะดึงเอาก็ได้ นั่นน่ะพี่น้อง ปานเช้าดึงละ ดึงตัวนั้นเดี๋ยวเราขยิกขยิกดิ เออ ดึงขึ้น ได้ปะ ดึงได้ คุดเอาปะ สาวน้อยๆต้องป่าเอ็ด นี่ ได้แล้ว ตีปะ มันอยู่แถวนี้ดอกกระเจียว เอาพอดีพอเห็นหุงได้นี่ นาลาเนาะ ประดามพิธีไม่เห็นมันเด้ ดอกมันไม่มีเลยดอกกระเจียวขาวไม่ได้ ดอกกระเจียวอิดๆนะ ดึงอ่ะ ไม่เห็นได้คนเชื่อกรุ๊ปนี่นะ มัน ได้ได้ เชื่อ แดงแท้ อ่ะจับกองเข้าไปได้ นี่พี่น้อง เห็นบ่ ดึงเอาเลย
น่ะดอกนั่นก็ น่ะดอกน้อยๆนะ
จ้ะ ถ่ายต่ำๆเลยค่ะ เอามา อันนั้นก็ผ้า ตัวนั้นก็แม่นสมมติ เห็นป่ะ นี่ ต้องไปติดน้ำนี่ แม่นบ่นี่
แม่น มันจะกินมั้ย
เออ เอา นี่เอา ไปไปไป ปิดได้ละ ไม่เห็นใช่ไหม
ปิดอันนี้
โอ้ย ออกทางอันนั้นเลย ทางหน่อมันเลย นี่ ได้แล้ว โอเค ไป ไปค่ะ มาอีกแล้ว เห็นบ่ล่ะ อันนี้มันแม่นละ ปลามันหมดแล้วนี่ มันทันได้ขึ้น เบิ่งฝนตกอีกรอบนี้จะเบิ่งดู
ปิดบ่
นั่นน่ะ สองดอกพุ้นนะพี่น้อง โอ้ คืออยู่ลึกแท้ละเจ้า เนี่ย ทางนี้นะ มาหากับหลานสาวพี่น้อง มานี่เด้ นี่ อู้
ไปไป ปิดได้ละ ปิดได้
โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว เอ้ย โอ้โห แกะออกก่อนนะ เดี๋ยวเขาว่าเอาไปทั้งต้นมัน หอมเนี่ย ดอกใหญ่เลยนะ นี่ มัน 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 ปิดปะ
เปิดเลย
โอ้ย เจอแล้วพี่น้อง เอ้า เดินขาดซะแล้ว นี่ ดอกเดียว ไป ไป ไปลองน้ำเลย ปิดปะ อีกนะบัดนี้นะ นี่ นี่
มีขาดหัว
อ่ะ ตัวนี้กับได้เท่ากันเลยเด้อ งามอยู่พี่น้อง นี่ เฒ่าแล้วบ่
ยัง
เฒ่าก็เอา
มันเป็นผู้สาว
เออ เคยกินบ่พี่น้อง นะ ป้ากินก่อน หมากอินทผลัมน้อยพี่น้อง กินบ่ล่ะ อ้าว ชุบบ่ล่ะ เหี่ยวอ่ะ ไม่จัก กดนะ ตับอ่ะ เมื่อยละ หา